ถึงเวลาออกกำลังกายกันนะคะ มาค่ะ ฮึบฮึบฮึบ ออกกำลังกายกันหน่อยนะคะ เสียพลังงานไปเยอะเลย เดี๋ยวต้องหาของกินเพิ่มพลังงานกันแล้ว
แล้วไปไปมามาก็มาเจอร้านนี้ค่ะ ร้านโรตีเจ้าฟ้าค่ะร้านนี้นะคะ
ร้าน
อยู่พิกัดแถวสวนหลวงรเก้า ถนนเจ้าฟ้า ใครเคยมาแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ มีเมนูเยอะแยะเลยค่ะ ก็มีไก่ทอด หอมๆ กรอบๆ อร่อย มีกระเทียมเจียว มีข้าวเหนียว พร้อมเลยค่ะทุกใครมาแล้วก็พลาดไม่ได้ที่จะต้องสั่งโรตี
คน
มีโรตีหลายเมนูด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรตีไข่ โรตีกล้วย โรตีข้าวโพด โรตีกรอบโรตีนม
โร และแม่ค้าไม่ห่วงนมข้นเลยนะคะ ใส่ไปแบบฉ่ำๆเยอะมากเลยค่ะ ป้ายร้านใหญ่โตค่ะทุกร้านนี้ปิดเฉพาะวันจันทร์นะคะ
คน
วันอื่นเนี่ยเปิดตลอดเลยนะ เขาขยันมากๆเลยนะคะ นี่ดูเมนูมีน้ำจิ้มมัสมั่นไก่แพะเนื้อ
อืม
แล้วแต่เลือก โรตีไข่ดาว แป้งนุ่มแป้งกรอบก็สั่งได้เลย มีข้าวหมกไก่อร่อยๆ มีป้ายมิชลินแต่ปี
ตั้ง
สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า สามปีซ้อนกันเลยทีเดียวค่ะ หนังไก่กรอบอย่าลืมนะทุกคนไปแล้วต้องลองชิมนะจ๊ะร้านนี้เจ้าของร้านยืนทอดและทำกันสดๆ
ร้าน
อุ่นๆหน้าร้านเลยค่ะ ชาวต่างชาติก็จะมีมาชิมกันหลายประเทศเลยนะคะมีประเทศจีน
มี
ประเทศโรมัน
โร
ยุโรป
ประเทศ
ญี่ปุ่น ประเทศอิหร่านก็มีค่ะ
อิ ถ้ามีโอกาสมาเที่ยวจังหวัดภูเก็ตแนะนำร้านโรตีเจ้าฟ้าเลยนะคะ
จะเลือกนั่งกินที่ร้านห่อถุงกลับบ้าน หรือจะซื้อของฝากพื้นเมืองไปฝากคนที่บ้าน
รับรองไม่ผิดหวังประทับใจแน่นอนมากันให้ได้นะคะ